โอ้ฝนตกมาล่ะเย็นดีไว้บาดนี้ใครแน่
พ่อใหญ่ฮีโน่
อิหยัง
พาข้อยไปซื้อลอตเตอรี่นะ
ไปซื้อไสล่ะ
นี่ล่ะตลาดนัดนี่ล่ะเมื่อคืนข้อยฝันดีดีแหม
อืมฝันดี
แม่น
ได้ตัวใดล่ะ
ตัวใดก็บอกบ่ได้ดอกมันสิเคลื่อนพาข้อยไปซื้อเลย
โอ้ยมันสิเคลื่อนพะนะ อันระยะสองปีมานี่ ข่อยหัวก็เห็นเจ้าถือเลขงวดเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ มันสิ
แม่น
งวดไหนมันก็เคลื่อนบ่นั่นล่ะเลขเจ้าหั่น
บ่งวดนี้ข้อยฝันอีหลีข้อยฝันได้ดีอีหลี
เออ ว่าซั่นเถาะ
คันแม่นถูกหกล้านอีหลีหั้นเจ้าอยากได้หยังข้อยสิพาเจ้าไปเบิดเจ้าอยากซื้อหยังอยากกินหยังอยากได้หยังข้อยสิซื้อให้เจ้าเบิดซุอย่างเลย
ว่านน่ะ โอ้ยเนาะ ก็เจ้าถือลอตเตอรี่หกล้านเด้อเจ้าบ่ต้องซื้อหยังให้ข่อยดอก อ่าข่อยบ่อยากได้หยังดอก เจ้าซื้อนาจักทงหั่นไว้ให้ลูกหั่นก็พอพอได้เฮ็ดกินนั่น
โอ้
ง่ายกว่า
ย
อืม
เจ้าสิไปซื้อหยังนาทงใหม่
เอา
แต่นาทงน้อยนอนยำอยู่ซุมื้อนี่ก็บ่เห็นเจ้าเฮ็ดจักเทื่อ
ข่อยบ่เฮ็ดจักเทื่อ
เออ
เอา
ปานนั้นยังได้นาทงใหม่ทงใหญ่กว่าเก่าเจ้าสิเอาแรงไสไปเฮ็ด ข้อยถามแหน่
โอ้ย
อย่ามากะลาวหลายไปไปพาข้อยไป มันสิเบิดก่อน
โอ้ยมันบ่เบิดดอกเขาย่างขายนั่นแจกแซวๆอยู่
ฮัลโหล ว่างแล้วแม่นบ่ โอเคโอเคเดี๋ยวสิไปตอนนี้ล่ะซั้น พ่อใหญ่ฮีโน่เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดเล็บเฮ็ดผมแหน่เด้อ อยู่ร้านเสริมสวยนี่ล่ะ
เฮ็ดไสอีกไปเฮ็ดอิหยัง
ก็สิไปสระผมเฮ็ดเล็บนี่ล่ะแนวแม่หญิงเขาเฮ็ดกันน่ะล่ะ
โอ้ย จะแม่นโพดมันเหลือเนาะ อันอยู่ซื่อๆก็จักมันไปหยังที่เสนียมนก็เป็นตาเบิ่งแล้วเดี๋ยวมันก็งามไปแฮงแล้ว เจ้าไปเฮ็ดเล็บแต่ละเดือนนี่เดือนละสองเทื่อสามเทื่อ เออเฮ็ดผมนี่เอาเล็บก็เฮ็ดอยู่ทุกอาทิตย์ว่าแต่ไปแต่เบิ่งอยู่นี่ เทื่อละรอบรอบละ สองพัน สามพัน เอา บางบางบางเดือนหั่น สี่พัน ห้าพัน ปาดเดือนหนึ่งเบิดเป็นหมื่น
มันเป็นหยังบัดนี้
ก็โพดก็เหลือ ก็บ่เป็นหยังล่ะมันสิ้นเปลืองคักโพด
โอ้ยก็รักสวยรักงามเนาะเกิดเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลเจ้าของแหน่หั้นล่ะสิปล่อยให้เป็นแม่ใหญ่เป็นป้าหั้นบ่
อ๋อ อันเป็นไข้อยู่ซุมื้อนี่มันญ้อนผมมึงยาวหั่นบ่เดี๋ยวนี้มันญ้อนเล็บยาวเดี๋ยวนี้ มันสิเกี่ยวหยังกัน
ก็อยากสวยอยากงาม เป็นหยังข้อยไปเฮ็ดผมมันสิเป็นหยัง
มันก็บ่เป็นหยังล่ะก็เว้าให้ฟังน่ะมันเปลือง
บัดที่เจ้าไปคาราโอเกะหั้นบ่เปลืองบ่
เหลือไปโลดซะไปไปโลดไปโลดไปโลด
บ่ซั้นก็บ่ต้องเว้า พ่อใหญ่ฮีโน เป็นหยังพระอภัยมณีหั่นถึงถิ่มนางยักษ์มาเอานางเงือกแหม เจ้าสงสัยบ่
สิสงสัยหยังยาก กะนางยักษ์ผู้ให้เนาะคือปอบนี่ไปสิอยากอยู่นำเนาะเฒ่าก็เฒ่าเฮ็ดเองเลงอยู่ มันก็มาหานางเงือกแล้วเนาะ
คันแม่นเป็นเจ้าหั่น เจ้าสิเลือกไผเอาสองคนนี่
แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาแล้วข่อยว่าเราก็คิดผิดอยู่ดอก
อืม
คันเป็นข่อยนี่ ข่อยสิบ่มาหานางเงือกเด้ข่อยสิไปอยู่นำนางยักษ์พุ่นล่ะ
เอาเป็นหยังเจ้าคือเลือกนางยักษ์เอา
โอ้เจ้าก็ลองคิดเบิ่งแหละเนาะ นางเงือกมันก็คือปูคือปลานี่แหล้ว มีเกล็ดมีเมือกเนาะ อยู่ใกล้มันก็คาวมันก็บ่เป็นตาอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ นั่นแหละ บัดนี้นางยักษ์ก็แตกต่างกันออกไปอีก
แตกต่างจั่งใด
เจ้าลองคิดเบิ่งเด้อว่า นางยักษ์ตัวใหญ่ส่ำนี้นี่ แนวอื่นมันสิใหญ่ส่ำใดเอ้าเจ้าคิดเบิ่งเด้อ ยามฝนตกฟ้าฮ้องหั่นบ่ต้องย้าน แต่มันยืนบังไว้ติ บ่เปียกจักเม็ด
แล้วยังนี่
แล้ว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 
สี่ห้าคลิปแล้วแม่นบ่เออเอา
แม่แล้วหรอบ่
แม่ยังอยู่สี่ห้านี่ล่ะ
แล้วเด้ โอ้ เลื่อนไปเลื่อนมาขอราคาทองอีกแล้ว
เออ ขึ้นคักเนาะ
ขึ้นบ่ลงเลยขึ้นไปหนาทองนี่
อืมขึ้นบาทละหาแม่ก็ไปซื้อมาแล้วนี่
บาทละห้าหมื่น
เงินวังอัน อากาศออกวังกี้นี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยไปซื้อมาใส่ ได้บาทสองบาทนึงดอกซื้อใส่ไปสลาสร้างคนจมสร้างคนเว้าให้ว่าอัน อันเจ๊บ่ใส่ทองมันแม่นเอาไปจำเอาไปหยังบ่ซื้อซื้อนี่ล่ะมีเท่าใดก็สิใส่มันเบิดสี่ห้าเส้นสิออกมาใส่มันเบิดเลยล่ะ
โอ้ยแพงเหมือนอย่างผมก็สิบ่มีเงินซื้อดอกบาทละห้าหมื่นกว่าบาทแล้ว
เอ้าสิแพงมาเฮ็ดหยังซื้อรถไปหยังคือเจ๊นี่ซื้อใส่คือแม่นี่ซื้อใส่เบิดซุอย่างอยากได้ทองก็ซื้อทอง อยากได้แหวนก็ซื้อแหวนใส่เดี๋ยวนี้หันเขาว่าหันมีเงินมีทองเขาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเดี๋ยวนี้หันหาซื้อมาใส่หันเป็นหยัง
ซื้อทองมาหลายๆนี่อย่าลืมไปใช้หนี้ธกสนี่เด้อล่ะ มันยากผู้ค้ำนี่นะ
เอาเจ้พา
อืม
มื้อเช้าคือเปิดเฟซออกมาคือเห็นแต่ด่าผัวคักแท้ เลาไปเฮ็ดอิหยังผิดมาคือด่าคักด่าแน่แท้
โอ้ย ก็เลาเฮ็ดบ่ถูกใจหลายอย่างอยู่หั้นล่ะจั่งได้โพสต์ด่าจั่งซั้นโพสต์เว้าให้น้อยน้อยซื่อดอก ก็เลาเป็นคนสัญญาเองเนาะ เลาเป็นคนบอกว่าหลังสงกรานต์ถ้าเลาเฮ็ดบ่ถูกนี่เลาสิให้ข้อยโพสต์ด่าเลาเลาสิให้ข้อยด่าเลาเบิดซุอย่างเลาให้สัญญาข้อยแบบนี้
ก็เลาไปเฮ็ดอิหยังบ่ถูกล่ะ
ก็เลาซื้อเลขบ่ถูกเนาะ
ฮะซื้อเลขบ่ถูก
เออ ก็เลาสัญญาแบบนั้นเนาะ ถ้าเลาเฮ็ดอิหยังบ่ถูกนี่เลาให้ข้อยด่าโลด โพสต์ด่าโลดแหล้ว
โอ้ย
อืมแต่แม่นหล่อ หน้าก็เจ้าชู้แบบ หน้าม่อม่อสเปกเจ้าเลยป้าพู้นน่ะ
ไส
อืม
เออหล่อดีเด้อเนาะ เอ้ย มึงก็หล่อโพดหล่อโพดอก มึงรู้อยู่บ่มึงเกิดมาหล่อหลายคนที่ครอบครองบ่ได้นี่มันทรมาน มึงรู้บ่
เอ้า ป้าเฒ่าแล้วก็ยังสิอยากครอบครองอยู่หวะ แม่เตย